จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 5/2565 ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 มีมติให้จัดทำโครงการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ในพื้นที่ตำบลป่าสะแก และตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้ดำเนินการจัดประชุมคณะผู้ปฏิบัติงานสภาเกษตรกรระดับตำบล คณะทำงานด้านกิจการสภา และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่ห้องประชุมสำนักงาน ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 เพื่อร่วมกันหารือแนวทาง วิธีการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล วางแผนการจัดเก็บข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการของเกษตรกร พร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลพื้นฐานการเกษตรในพื้นที่ตำบลป่าสะแก และตำบลโคกช้าง จากนั้นวันที่ 17 และ 18 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ชี้แจงวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตร ที่จะนำไปใช้ในการประกอบการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรม สร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรเศรษฐกิจฐานรากแบบมีส่วนร่วม พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 และจัดประชุมระดมความคิดเห็นของเกษตรกรในพื้นที่ วันที่ 13 และ 14 ธันวาคม 2565 เพื่อค้นหาปัญหา ความต้องการ และแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร โดยสรุปปัญหาได้ทั้งหมด 6 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านน้ำเพื่อการเกษตร 2. ด้านที่ดินทำกิน 3. ด้านราคาผลผลิต 4. ด้านหนี้สิน 5. ด้านสวัสดิการเกษตรกร สิทธิเกษตรกร และการไม่ได้รับความเป็นธรรม และ 6. ด้านสังคมและคุณภาพชีวิตของเกษตรกร พร้อมทั้งลงพื้นที่จัดเวทีประชาคมแผนพัฒนาเกษตรกรรม ในวันที่ 9 และ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อยืนยันข้อมูลปัญหาความต้องการ รวมทั้งแนวทางแก้ไขของเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมทั้งเติมเต็มข้อมูลให้สมบูรณ์ ก่อนจัดทำเป็นรูปเล่มแผนพัฒนาเกษตรกรรมของตำบล นำเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บรรจุเข้าเป็นแผนงานโครงการพัฒนาด้านการเกษตรของหน่วยงานต่อไป ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสะแก และตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรไทยมีอาชีพเกษตรกรรม ส่งผลให้การพัฒนาด้านการเกษตรจึงเป็นการพัฒนาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะจะส่งผลให้เกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรมต่อไป